ว้าว ซอมบี้อยู่ข้างหลัง อ้าวโอ้ฮัก ขี่อูถือไทยไม่ใช่ไทเดนสเปียร์เอาละครับกลับมาอีกแล้วนะครับผม Pixel Gamer Channel โอ้ยังอยู่ในนี้อยู่เลย ปลอดภัยดี คลิปที่แล้วผมก็ได้200กว่าวิวนะผมก็ดีใจมากๆเลยวันนี้ผม เกิดเลยแล้วกัน คอนเซปต์ใหม่ครับ Cherry biome ซากุระ วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ บ้านต้นไม้ซากุระ จากป่าสู่ biome plain <laughs> นะครับผม ผมจะไปตัดไม้ก่อนนะ ตัดไม้ แต่ไม่ทำลายป่า ทุกคนงงไหมตัดไม้แต่ไม่ทำลายป่า ก็คือตัดไม้ที่มันไม่อยู่ในป่าแล้วก็ไม่ได้ทำลายป่า จบ โอ้ยขึ้นไม่ได้ นี่นะครับผมจะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม ดูซากุระสิ เริ่มตัดเลยมีเหล็กอยู่ไหมมีเยอะนี่ ทำเลย ขวานเหล็ก craft table อะไรนี่ไม่เอาเราต้องเอาขวานเหล็ก มา2อันเลยตัดเยอะแน่นอนรอบนี้ รับประกัน เอาไปว่างั้นผมจะตัดไปตอนตัดเสร็จ ตัดไม้เสร็จเลยแล้วกันอ่ะตัดต่อนะตัดต่อตัดไปตอนตัดไม้เสร็จเลย โอเคเอาล่ะผมตัดเสร็จแล้วผมได้มา2 stack นะครับ ไม้อะนะ อุ้ยมองหน้าหาเรื่อง ไม่ไปหาเรื่องกับมันดีกว่าเดี๋ยวมันกัดผมคืน ผมก็ต้องเก็บของที่มันร่วงไปด้วยนะ ดอกไม้ที่มันร่วงแบบเนี้ย นี่เสียงซอมบี้ มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ ถือดาบ อ๋อถ้ำนี้ เก็บดอกไม้ปีกแล้วกัน นี่ไม่เกี่ยว อย่างต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ผมจะตัดใบไม้ ผมจะสร้างบ้านอ่ะวันเนี้ย คลิปเนี้ยผมจะสร้างบ้าน คราฟเชียร์มาก่อนเอาไปตัด ใบไม้ สร้างบ้านต้นไม้ที่เป็นซากุระนะครับ ตัดฟินแน่ ขอเยอะๆเลย ต่อ ให้เกินก็จะดีกว่าขาด ทุกคนครับผมมีความรู้มาให้นะครับ จำไว้นะครับ เกินดีกว่าขาดครับ จริงครับเกินดีกว่าขาดครับ ครูผมสอนมาครับ เกินดีกว่าขาดครับ แต่ผมก็ว่ามันดีนะครับ ได้คะแนนเกินก็ดีกว่าคะแนนขาดนะครับ ผมว่าใครที่เป็นเด็กจะรู้ ว่าคะแนนเกินมันดีกว่าคะแนนขาดจริง แต่ครูเขาก็ไม่น่าให้ คะแนนเกินหรอกนะ64อันก็พอแล้วแหละ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ของในตัว ต้องไปสร้างบ้านละ ผมต้องมาทำไม้แบบนี้ด้วย ตอบเป็นฐานนะครับ มาสัก63อัน อุ้ย ไม้ผมก็เหลือนิดเดียวเองนี่ ช่างมันเถอะ ค่อยมาตัดใหม่ก็ได้ อย่างต่อไปที่ผมจะต้องหานะครับ พื้นที่ในการสร้างครับ พื้นที่ในการสร้างน่าจะหายากอยู่ ต้องวางแผนอะไรด้วย เก็บ sapling มา เก็บ stick อะไร โอ้โห sapling เต็มเลย เก็บ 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 เดี๋ยวไปปลูกรอบๆบ้าน ผมว่าทำเลตรงนั้นก็ดีอยู่นะ ไปเคลียร์พื้นที่โอ้ย ไปเคลียร์พื้นที่หน่อยดีกว่า ดีนะไม่ใช่ถ้ำ deepslone แบบตอนนั้นอะ คลิปที่แล้วอะ ผมวิ่งไม่รู้เรื่อง เจอถ้ำ deepslone ดีนะโดดข้ามงั้นตายไปแล้ว แล้วก็ดีด้วยที่โลกนี้ไม่ใช่ hardcore เป็นโหมด normal นะครับอันนี้ ผมน่าจะอัดประมาณ 40 นาทีอะคลิปเนี้ย แต่ตัดเหลือแค่ 20 นาที ก็เป็นไปได้ นี่ผมอาจจะสร้างบ้านต้นไม้ตรงนี้นะ เห็นวิวทะเล อ่ะ ไม่ต้องเคลียร์พื้นที่ด้วย เริ่มเลย gravel ตรงนี้ ไม่มีอันตรายใช่ไหม ไม่น่ามีแหละ อ่ะ วางโครงก่อน ไม่ต้อง ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างใหญ่มากนะ ให้มันสวยก็พอ ผมไม่เคยสร้างบ้านต้นไม้ในเกมนี้มาก่อนเลยนะ ลองวางมั่วๆไปก่อน อาจจะสวย โอ้ย แค่บล็อกนี้บล็อกเดียวก็ไม่สวยแล้วครับ อ้ายบล็อกแบบนี้ไม่ชอบเลย ช่างมันเถอะ <laughs> ชีวิตสบายๆครับใช้ชีวิตง่ายๆครับอย่าบ่นเยอะครับอย่าเป็นคนบ่นเยอะ มันก็ดูใหญ่อยู่นะเนี่ย บล็อกจะพอไหม โอ้อย่าไปต่อเขาข้างใน เป๊ะ ไม่สมมาตรครับไม่สมมาตร ตรงนี้ไม่สมมาตรต้องโดนจัดการ ขยายสิครับ รออะไรอ่ะ ก็เป๊ะเหมือนเดิมสมมาตรขึ้น มาได้ไง เอามาอุดรูตรงนี้ดีกว่า ต่อไปนะครับผมก็จะสร้างขึ้นมานิดนึงเนาะ ผมสร้างบ้านต้นไม้ไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะสร้างแค่เตี้ยๆไม่สร้างสูง ไม้ไม่พอแน่นอนเลยแบบนี้ ใช่ครับไม่พอ ผมจะตัดไปตอนตัดไม้อีกรอบเสร็จเลยแล้วกันไปถางป่ากัน โอเค กลับมาแล้วไปตัดไม้มาเพิ่มอีกหนึ่งสแต็กนะครับเลือดผมน้อยมากเลยเมื่อกี้โดน creeper ระเบิด ถ้า hardcore คือจบเลยนะครับ ตรงนี้มีฟองอะไร อ๋อถ้ำ รีบออกจากน้ำดีกว่าเดี๋ยวดาวเกิด ผมว่าไม้มันน่าจะพอแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะวิ่งกลับไปนะ ขนมปังจะหมดแล้วอ๋อยังมีบล็อกรวงข้าวอยู่ มันก็ไม่สวยแล้วมันก็ดูไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับบ้านต้นไม้ผม พูดไปงั้นแหละ <laughs> ไปสร้างกันต่อครับ คลิปนี้เน้นสร้างบ้านแล้วกัน ไม่เน้นอะไรเยอะ ลูกนี้ผมอาจจะไม่ได้ฆ่ามังกรนะไม่ได้เน้น เลนอะไร ฮะไม้อีกหนึ่งสแต็กไม่พออีกเหรอโอ้ my god เหมือนเดิมครับ ตัด ไปตอนตัดไม้รอบที่3เสร็จเลยแล้วกัน ผมว่ามันน่าจะพอแล้วนะ เยอะขนาดเนี้ย2 stack อะ บ้านไม้นี้ใช้ไม้สิ้นเปลืองมากเลยนะครับ ครับขนมปังไว้กินก่อน เดี๋ยวหิวเราไม่มีอะไรกิน <laughs> เอาคราฟสิ ค้าง เครื่องค้างนะครับ เครื่องค้างอีกแล้ว โอเค ได้24ชิ้นก็โอเคแล้ว อยากลองโบทคลัชจังแต่ไม่กล้า ผมตัดไม้เริ่มตั้งแต่วันแรกตอนนี้วันที่3แล้ว ตัดไม้มา2วัน ต้นไม้อาจจะไม่บิ๊กเบิ้มมากนะครับ มันอาจจะไม่บิ๊กเบิ้มขนาดนั้นนะ บอกไว้ก่อน อ่ะสร้างต่อครับสร้างต่อมา อุ้ยเกิน โอ้ยไม่ชอบบล็อกแบบนี้นะที่มันวางผิดด้านอ่ะ โอ้ยอีก stack หนึ่งจะหมดแล้วครับแต่ไม่เป็นไรผมมีอีก stack นี่พอแน่นอนต้องมาค้าแพงข้างในอีกโอ้โหต้องมาวางบ้านข้างใน อ่ะพอแล้วพอแน่นอนแบบนี้ ไม้มาที่เหลือที่มันเหลือแบบเนี้ยก็เอามาครับแพงแล้วกันมาตกแต่งในบ้าน cherry plank ผมไม่เห็นเชอร์รี่มันโตในเชอร์มันเรียกว่าอะไร cherry log ไม่เห็นเชอร์รี่ มีไม่เห็นเชอร์รี่สักลูกบนต้นเชอร์รี่เลย เรียกว่าต้นเชอร์รี่ได้ไงผมเรียกว่าต้นซากุระ แต่อีกสักพักป่าซากุระจะกลายเป็นป่าซากุเระ <sighs> แน่นอนเลยครับรอบที่4โอ้ย รอบที่4ครับรอบที่4ทางเข้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตัดรอบที่4ครับมา ซากุเระแน่นอนป่าซากุเระ จากที่มันละอยู่ซากุระอยู่มันจะเละแล้วมันจะตอนนี้มันจะเละแล้ว มากันต่อครับ ไปตัดไม้ไปอีกหนึ่ง stack ครับโอ้โหมันจะเย็นแล้วเนี่ย มันถึงเย็นในเกมนะ ไม่ใช่อากาศเย็นแต่ช่วงเย็น ได้เวลาค้าแพงครับ เอามาโปะอีกชั้นในบ้าน สิ้นเปลือง มาโปะอีกชั้น ต้องเอาแพงมาปูพื้นอีก โอ้โห สุดยอดเลยบ้าน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะที่วางไม่ถึงพื้นนะ ลงมาปูก็ได้ ผม เรียกว่าไงอะผมเป็นผู้ชาย ผมก็ไม่ได้ชอบสีชมพูอะ แต่มันก็สวยดี นะครับ งั้น อ้าว หมดอีกแล้ว ผมจะตัดไปตอนปูเสร็จเลยแล้วกัน ปูเสร็จสักที เฮ้ย สวยไหมครับ ผมไปตัดไม้มาเพิ่มอีกรอบนึงแล้วนะ แต่ผมไม่ได้บอกใครไง ผมตัดไปตอนแบบตัดเสร็จหมดเลยอ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะขึ้นไปทำหลังคาละ ทำจากดอกพวกนี้ จากใบซากุเระที่มันเละจริงๆ ตอนนี้ป่าแทบไม่เหลือสักต้นแล้วก็ยังเหลืออยู่บ้างแหละ แต่ก็เหลือน้อยมาก เอาตรงขอบไปก่อนแล้วกัน ตอนที่ปู เอาเชียร์มาดิ สมมติว่าวางพลาด จะได้ใช้เชียร์ตัด จะได้บล็อกไม่เสียเปล่า เอาอีกละ วางพลาดอีกละ อ้าว หมด ดีนะตัดมาหลาย stack อะ ฮะ นี่ผมใช้มา64บล็อกเลยเหรอ น่าจะต้องไป ตัดใบไม้เพิ่มนะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะพอ ใช่ครับ มันไม่พอ เอาไปว่าจะตัดไปตอน เอาใบไม้มาเพิ่มเสร็จเลยแล้วกัน ผมก็กลับมาแล้วนะครับ กับใบไม้อีก3 stack เชียร์พังไปเรียบร้อยครับ อันแรกต้องเปลี่ยนอันใหม่ละ ไม่เอี่ยมเลยเพิ่งคราฟเสร็จ เลยไปคราฟใหม่มาเมื่อกี้ เพิ่มบนหลังคาหน่อย หลังคาต้องหนาๆหน่อยนะครับ อาจจะไปปูไม้ข้างในเพิ่มอีก สูงขึ้นมาบล็อกหนึ่ง ตรงหลังคาโดยเฉพาะ อุ้ยเกือบตก ตกจริงด้วย อัดมา32นาทีแล้ว อาจจะตัดเหลือแค่20นาที ผมว่าจะพูดจริง เราต้องต่อขึ้นอ่ะ วางบล็อกผิดได้ไง โอ้โหยิ่งหนัก ต้องวางตรงนี้ โอเค ขอต่อเป็นพิลล่าขึ้นไปก่อน คลิปนี้จะเน้นสร้างบ้านครับผม ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เน้นสร้างบ้านเลยอย่างเดียว แล้วก็อาจจะปูตรงนี้2ชั้น ปูชั้น2มาก่อน โอ้ ในบ้านผมก็จะมีใบไม้ร่วงแบบนั้นนะดิ โอ้ my god ยุ่งแน่เลย ในบ้าน ลายตา ลายตาพวก particle พวกเนี้ย จะหมดอีกแล้วเหรอ อย่าเพิ่งหมดนะ ขี้เกียจไปตัดเพิ่มแล้ว ใช่ครับ ป่านั้นเละไปเรียบร้อย มาบอกข่าวหน่อย ป่านั้นเละไปแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ อ้าว ลืมใช้เชียร์ตัดเปลืองบล็อกใบไม้ไปอันนึง ต้องปูบนหลังคา2ชั้นน่ะ ให้มันปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อนเลย ปลอดภัยนะ ความปลอดภัย ต้องมาก่อนครับ เป็นอย่างแรก อีก35อัน 5จะพอเหรอ ต้องต่อไปข้างนอกอีกนิดนึงนะ โอ้ เผลอเสียไปอีกแล้ว จากการคาดการณ์ครับ ผมต้องไปตัดมาอีก2สแต็กครับ ถางล้างแน่นอน มันยังมีต้นเหลืออยู่นิดเดียว ไปครับ ลงไปตัดกันต่อ อันนี้คือเชียร์อันใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้โห เชียร์ เสียไปอันหนึ่งแล้ว 2สแต็ก ไม่รู้เชียร์ผมหายไปไหน ตัดอยู่ drop ไปมั้ง เผลอตัวเองเผลอ drop มืดแล้ว นอนดีกว่า วางเตียงวันนี้ไม่ได้ คลัช เบส เบส คลัช ครับ เบส คลัช มาครับปูกันต่อครับ นะเกินมานิดนึงไม่เป็นไร เพื่อความสวยงาม ชึบ ตรงนี้เกินมาครับไม่ได้ครับ ต้องสวยงามเท่านั้นครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับหมอว่าใบไม้มันจะไม่พังนะ มันอาจจะแบบ มีบางบล็อกหายไปไงเลยปูหนาหน่อย เดี๋ยวหลังคาบ้านหาย หัวยืน AFK ตื่นมาอ่ะ หลังคาบ้านหาย แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้ วางให้มันงอกขึ้นมาข้างบนหน่อยครับเพื่อความสวยงามครับ เนื้องอกไม่ใช่เนื้องอกใบไม้งอก จะตายแล้วเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บหมด หมดอีกแล้วไปครับ รอบอะไรก็ไม่รู้ครับตัดไปอีกแล้วครับคลิปนี้ตัดเยอะจริง ไป เชียร์ของผมเสียชีวิตไปแล้วครับ ไปไว้อะไรกับมันที่หน้าต้นเชอร์รี่ต้นสุดท้ายครับ นะกลับมาแล้ว กับใบไม้ เพิ่มนะครับ ผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มันคือภาพลวงตาครับขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนมันคือภาพลวงตาครับ ผมจะถมหลุมนี้เลย มีหลุมแถวบ้านผมไม่ได้ จะถม ไม่มีบล็อกถมอีก ขอยืมหน่อยนะ ถมแล้ว ไม่ต้องวางดอกไม้หรอกมั้งเดี๋ยวมันก็น่าจะมีเองแหละ หมดอีกแล้วสแต็กสุดท้าย ผมไม่มีเหล็กเลยด้วยไม่อยากไปขุดเพิ่มนะ ไม่อยากทำเชียร์อันใหม่นะ ให้มันห้อยแบบย้อยลงมาหน่อยบางอัน เก็บรายละเอียด ชึบ บ้านอาจจะประมาณนี้นะครับ อาจจะประมาณรัชนี้ ใบไม้พวกนี้ก็เสียไปให้หมดเลย ไป ไป ผมบอกไปยังนะ ผมลืมนะ ผมปลูกป่าคืนนะ หลังจากที่ผมตัดอ่ะ คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตกแต่งบ้าน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ ขอวิวเยอะๆนะ คลิปที่แล้วผมขอบคุณมากเลย ก็สวยดีนะ ข้างใน คลิปหน้ามาตกแต่งครับ เอาวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คลิปหน้าดีกว่ามาตกแต่ง ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ จะพูดไม่เสร็จสักทีเนี่ย นานมากแล้ว เฮ้ย บ๊ายบายครับ